สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้น้องkumamonของเราเขาอยากจะเพิ่มความเร็วอีกนะ เราก็มาดูกันว่าเราจะเพิ่มอะไรให้กับเขาได้นะไปฟังเขาคุยกันดีกว่า รุ่นพี่ครับ ครั้งที่แล้วผมเปลี่ยนยางเป็น low friction ทำให้ล้อผมค่อนข้างลื่น ขึ้นสะพานได้ดีแล้วก็เลี้ยวได้อย่างนุ่มนวลครับ แต่ว่าดูเหมือนจะช้าเกินไป คราวนี้ผมอยากเพิ่มความเร็วแล้วครับ ได้แน่นอน งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรบ้าง นี่ก็คือกล่องมอเตอร์ของเจ้าซูโม่ไงล่ะ เรามีมอเตอร์ hyper dash เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว แล้วก็มอเตอร์ power dash ของพี่ด้วยไงล่ะ แล้วรุ่นพี่ครับ แล้วมอเตอร์ที่มันหายไปอันนึงอ่ะ มันหายไปไหนครับ ถ้าหมายถึงเจ้า plasma dash แล้วก็ พี่นำมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้โห จะวิ่งด้วย plasma dash เลยเหรอครับ พี่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าคงจะต้องบินแน่นอน คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าจะใส่อะไรให้น้องดี ถ้างั้นผมขอใช้ power dash ต่อจากรุ่นพี่ได้ไหมครับ เร็วน่าดูชมอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าซูโม่จัดหนักมาให้นายใหม่อีกหนึ่งมอเตอร์ แล้วมันคือ sprint dash motor จริงเหรอครับเนี่ยรุ่นพี่ซูโม่จัด sprint dash มาให้ผมเหรอ ใช่แล้วล่ะ นี่คือมอเตอร์ที่เร็วที่สุดที่ยังถูกกดอยู่นะ ตอนนี้พี่ลองใส่ plasma dash ซึ่งเร็วกว่านี้ก็จริง แต่มันไม่ถูกกดไงล่ะ ได้เลยครับ ผมจะใช้ให้คุ้มค่าเลยครับ เพื่อให้มอเตอร์มันทำงานได้ดีที่สุดก็เลยซื้อหัวเฟืองแบบคาร์บอนมาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบรวมร่างกันนะ เรียบร้อย รุ่นพี่ครับผมอดใจไม่ไหวแล้วครับ ขอเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยครับ จัดไปเลย นี่ก็คือก่อนเปลี่ยนนะ ฟังเสียงหลังเปลี่ยนนะนี่ขนาดถ่านไม่เต็มนะแรงขึ้นทันทีเลย รุ่นพี่ครับผมรู้สึกว่าผมบินได้แน่ๆครับ เราไปบินด้วยกันเถอะเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูสองพี่น้องเขาบินกันเนี่ย เราก็มาดูวิธีการปรับแต่งความเร็วให้มันเหมาะสมกับสนามกันนะ เวลาเราจะเลือกมอเตอร์เนี่ยเราก็ดูตามกราฟนะเขาจะมีส่วนที่เป็น speed กับส่วนที่เป็น torque นะ speed เนี่ยก็คือจำนวนรอบที่มอเตอร์สามารถหมุนได้ใน 1 นาทีนะ ยิ่งมันหมุนได้มากมันก็ยิ่งเร็วจริงไหม ส่วน torque เนี่ยคือแรงบิด หมายถึงว่าเจ้าแกนมอเตอร์มันมีแรงที่จะหมุนมากขนาดไหน ซึ่งรถเราเนี่ยถ้ามันวิ่งตรงๆเรียบๆก็ไม่มีอะไร แต่ว่ารถเรามันต้องเลี้ยวใช่ไหม เวลามันเลี้ยวเนี่ยมันต้องใช้แรงมากในการที่จะชนกำแพงไปนะ หรือว่าจะขึ้นสะพานหรือว่าทางกระโดดอะไรเงี้ย มันจะต้องใช้แรงมาก torque ก็จะมีประโยชน์ในตรงนี้นะ เพราะงั้นเวลาเราเลือกมอเตอร์นะ ดูตามสนามก็ได้ ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็มีครบทุกอัน แต่ถ้าเรามีไม่เยอะเราก็เลือกตามสไตล์ที่เราชอบเล่นนะ ส่วนที่2ที่ส่งผลโดยตรงกับรถของเราก็คือเกียร์ของเรานะที่เรายัดเข้าไปในรถอะ เกียร์เราดูแค่ชุดเดียวตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าใจชุดอื่นได้ด้วยนะเพราะงั้นเดี๋ยวสอนแค่ชุดเดียวก็พอ เราไม่ต้องซีเรียสว่า เคาน์เตอร์เกียร์หรือ spur gear คืออะไรแต่เราต้องดูว่า gear ratio คืออะไร gear ratio ก็คือการที่มอเตอร์เนี่ยหมุนกี่รอบทำให้ล้อหมุนได้1รอบ มอเตอร์หมุน 3.5 รอบ ล้อจะหมุนไปได้1รอบ มอเตอร์หมุน 3.7 รอบล้อไปได้1รอบมอเตอร์หมุน4รอบล้อไปได้1รอบ มอเตอร์หมุน 4.2 รอบล้อไปได้1รอบแล้วก็มอเตอร์หมุน5รอบล้อไปได้1รอบ พูดมาขนาดนี้มีผลอะไรกับชีวิตเรานะ ถ้าหมุนรอบน้อยกว่า รถก็จะวิ่งได้เร็วกว่า ถ้าอย่างนั้นจะมีเกียร์ที่ช้ากว่าไปทำไมใช่ไหม เกียร์ที่ช้ากว่าเนี่ยมีข้อดีเมื่อ เราต้องขึ้นสะพานหรือขึ้นเนินสูงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เกียร์ที่ช้ากว่าจะมีแรงพาตัวมันขึ้นไปมากกว่า ก็ดูให้เหมาะสมกับสนาม แล้วก็ไปรวมกันกับมอเตอร์เมื่อกี้ก็จะได้ความเร็วที่ balance ที่สุดกับสนามนั้นๆโอเคเราไปบินกันนะ
ฮัลโหล yaris นายพร้อมจะบินหรือยังเราว่านายบิน 99% ไป เราอย่าไปยอมแพ้ ไปสิ สู้เขา เอากลิ้งกลิ้งแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เราว่านายก็น่าจะบินเช่นกันนะลองดู เอาไปสู้ๆ อุ๊ยไปไหนละ ปรับเบรกให้แล้วก็ไปลองอีกทีนะ โก้ เอ้าทำไมปลิวข้ามรางไปแล้ว น่าจะปลิวข้ามรางไปแล้วนะเอื้อ
รุ่นพี่ครับ พวกเราบินออกจากรางกันอย่างสนุกสนานแล้วนะครับ พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องบินกันแน่นอน รุ่นพี่ครับผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนอุปกรณ์ที่แต่งแล้วเพราะงั้นผมจะใช้วิธีปรับความเร็วให้พอดีกับอุปกรณ์ที่แต่งดีกว่าครับ ก็เป็นวิธีที่ดีนะที่เราจะไม่ฝืนเกินไปแล้วนายจะปรับยังไงล่ะ ผมคิดว่ามอเตอร์จะเปลี่ยนเป็น hyper dash ตัวนี้ไงครับ ลดความเร็วลงหน่อยน่าจะควบคุมได้ดีขึ้นครับ จากนั้นก็ใช้ชุดไม้เบรกค่อยๆปรับแต่งความแรงการเบรกของผมครับ เท่านี้ผมก็น่าจะวิ่งผ่านได้แน่ๆแล้วครับรู้สึกมั่นใจมากครับ เป็นการวางแผนที่ดีนะ ส่วนพี่นะก็คิดว่า plasma dash มันแรงเกินไป น่าจะใช้แค่ power dash หรือ sprint dash ก็พอ แล้วใช้วิธีการปรับแต่งเบรกอย่างที่น้องทำก็จะเล่นได้อย่างสนุกสนานทุกสนามแล้วล่ะ เข้าใจแล้วครับรุ่นพี่ คราวหน้ายังมีเทคนิคอะไรดีๆมาสอนอีกไหมครับ คราวหน้าพี่จะสอนวิธีการทำชุดเบรกที่สามารถปรับแต่งความแรงให้เข้ากับสนามได้ ซึ่งมีราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะ เยี่ยมไปเลยครับรุ่นพี่ ถ้าลงรายละเอียดแล้วทุกคนก็จะได้ทำเป็นสินะครับ ใช่แล้วล่ะ รู้อะไรดีๆก็ต้องมาแบ่งกัน ครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย